วิเคราะห์ทีเด็ดฟุตบอลก่อนแข่งโปรแกรมฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษ 2022-2023 เบรนท์ฟอร์ดเปิดรัง Gtech Community Stadium ต้อนรับการมาเยือนของแอสตันวิลล่าในค่ำคืนวันเสาร์ที่ 22 เมษายน 2566 เวลา 21 นาฬิกาตรงนะครับ และสำหรับคลิปนี้สนับสนุนโดย @888 hot 83 ตัวชัวร์กว่า ที่นี่ที่เดียวปลอดภัยมั่นใจได้เงินชัวร์ 100%อย่าลืมนะครับ ตามไลน์แอดที่ท่านเห็น @888 hot เลยครับ เจ้าถิ่นทัพผึ้งพิฆาตเบรนท์ฟอร์ดฟอร์มเริ่มแกว่งยกใหญ่หลังจากไม่ชนะใครมา 5 เกมติด โดยนัดล่าสุดบุกไปพ่ายให้กับวูฟแฮมตันกระซวกถึงลัง0-2 ทำให้สถิติ 5 นัดหลังสุดของทีมทำได้เสมอ 2 แพ้ 3 งานนี้ทีมน่าจะมีกำลังใจดีขึ้นมาบ้างนะครับหลังจากลงเล่นต่อหน้าแฟนบอลในลังของตัวเอง สภาพทีมก่อนลงฟัดแข้งในแมตช์นี้จะยังไม่มีคินลูอิสพอตเตอร์พอนทัสเจนเซนและคริสโตเฟอร์เอเยอร์ที่มีอาการบาดเจ็บต้องเข้าโรงหมอรักษาตัวกันต่อไป ทั้งนี้ผู้เล่นที่ติดโทษแบนของทีมนั้นไม่มีใครติดเพิ่มเติมนะครับแกนหลักคนอื่นๆ สามารถลงสนามในตำแหน่งของตัวเองได้เลย ส่วนทางด้านทีมเยือนสิงห์ผงาดแอสตันวิลล่าฟอร์มแรงไม่มีแผ่วไม่แพ้ใครมาแล้ว 7 นัดติดต่อกัน โดยล่าสุดเปิดลังอัดนิวคาสเซิลยูไนเต็ดแบบไปไม่เป็นถึง3-0 ทำให้สถิติ 5 นัดหลังสุดของทีมทำได้ชนะ 5 นัดติดต่อกัน ยังสะกดคำว่าแพ้ไม่เป็นเลยนะครับถือว่าฟอร์มดุดันเหลือเกิน ความพร้อมของเกมนี้นะครับทีมจะไม่มีเจสเตียแมตตี้แคทบูบาคา กามาล่า เลออนไบลี่ และฟิลิเป้ คูตินโย ที่มีอาการบาดเจ็บทั้งหมด ยังต้องดูอาการกับแพทย์ต่อไปนะครับ ส่วนผู้เล่นที่ติดโทษแบนไม่ได้มีเข้ามาเพิ่มเติมแต่อย่างใด ตัวหลักสามารถลงสนามได้ตามปกติเลยนะครับสำหรับบทวิเคราะห์คู่นี้นะครับ เจ้าถิ่นเบรนท์ฟอร์ดงานนี้ต้องเล่นเพื่อเรียกความมั่นใจกลับมาโดยด่วนหลังจากสะกดคำว่าชนะไม่ได้มาหลายนัด งานนี้ทีมน่าจะเปิดเกมเข้าแลกอีกทั้งการเล่นในถิ่นของตัวเองทีมมักจะทำได้ดีเสมอ งานนี้หากมีความเฉียบขาดในการจบ score และสมาธิไม่หลุดกันก่อน ทีมมีโอกาสชนะและคว้าชัยได้อยู่นะครับ ส่วนทางด้านทีมเยือนแอสตันวิลล่านาทีนี้บอกเลยว่าฟอร์มของทีมไฟลุกโชนดุดันเหลือหลายหลังจากเอาชนะคู่แข่งได้อย่างไม่ปานีมาหลายนัด งานนี้ทีมก็หวังเดินหน้าล่าแต้มเหมือนเก่า แต่จะทำได้ดีกว่านัดก่อนๆหรือไม่อยู่ที่ความเฉียบขาดในแดนหน้าล้วนๆเลยนะครับหากเปรียบเทียบศักยภาพทีมโดยรวมตัวนักเตะและฟอร์มการเล่นแล้วต้องบอกเลยว่าทีมเยือนสิงห์ผงาดองค์ประกอบครบเครื่องกว่า การเดินเกมไม่น่าจะผลีผลามบุกแหลก แต่เน้นความแน่นอนในการสังหารคู่แข่ง ส่วนเจ้าถิ่นทัพพึ่งพิฆาตมีสถิติการเล่นในบ้านมาดีเสมอ แต่งานนี้ถือว่าเป็นงานหนักที่ต้องรับคู่แข่งที่ฟอร์มร้อนแรง ดูแล้วน่าจะต้านทานลำบากนะครับ น่าจะช้ำใจคาถิ่นตัวเองเป็นไปได้สูงแน่นอนเลยนะครับ และผล score ที่แอดจะฟันธงในค่ำคืนนี้คือเบรนท์ฟอร์ดเปิดบ้านพ่ายให้กับแอสตันวิลล่าด้วย score 1-2 ฟันธงครับผม และเพื่อนๆเลยครับมีความคิดเห็นกับ 2 ทีมนี้ยังไงคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกับแอดด้วยนะครับ